เฉลิมพระชนมพรรษามหาฤกษ์ บายศรีเบิกพระนามาศักดานุสรณ์ สมเด็จพระมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ถวายใจจงรักภักดีบดินทร์ พระทรงศักดิ์จักรินทร์ปิ่นไอศูรย์ พระพรชัยมงคลอำพลพิบูลย์ จรัสจรูญธำรงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางอมรวรรณช่วงเพชรจินดา แรงงานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ สำนักงานแรงงานจังหวัดตรัง